อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บไม่เจ็บใจ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก อันลมปากหวานหูไม่รู้หาย แน่จริงนะที่บอกอยู่ข้างกาย ฝันสลายเมื่อเธอเดินจากไป มาดามกลมฝรั่งเศสต่อแล้วจ้า น้องฝ้าย อบตเสือก็หัวฮ่าฮ่านะคะ อ่านต่อแล้วเนาะ อ่านแล้วนะคะ อบตเสือก็หัวเราะกากๆมาเลยนะคะท่านผู้ชม กลมขอบคุณนะคะ มาดามกลม อบตเสือสาวประทาย ขอบคุณนะคะ ยกมือให้หนูหน่อยนะคะ หนูจะลงแล้วนะคะท่านผู้ชม หนูได้เวลาสามชั่วโมงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อบตเสือ คือบอนองฝ่าย คือคือแห้งค่ะ มาดามกลม ขอบคุณสาวประทายฝรั่งเศส มาดามกลมฝรั่งเศส อบตเสือ พอยากหัวจนเหนียวสิตก <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อบตเสือ ขอบคุณมาดามกลม ขอบคุณสาวประทาย ยกมือให้หนูหน่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณจ้า หนูได้สามชั่วโมงแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณค่ะ หนูจะฝากมะม่วงไปคนละลูกนะคะ วันนี้ค่ะ หนูให้มะม่วงไปคนละลูกนะคะ อบตเสือมาดามกลม แล้วก็สายประทาประทาน แล้วก็ทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย บายบายครับคุณนาย อบตเสือหัว